ใช่ครับเพิ่งไปตัดผมมาวันนี้ คือหัวมันฟูอ่ะคือเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันหัวฟูอ่ะ แต่สั้นไปหน่อย สั้นสวัสดีครับพี่กรณ์สวัสดีครับ โอ้โหหัวฟีบด้วย <laughs> คือเมื่อกี้เล่นเกมมาแล้วก็ใส่หูฟังไงแล้วมันก็ทำให้หัวฟีบ เป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ ใครสอบอยู่บ้าง ผมสั้นจริง ครั้งนี้สั้นจริง สั้นมาก อืม เรื่อง อันนี้มันดีนะครับ สอบเป็นไงบ้างอะครับ รีวิวการสอบก็ดีไหมจะว่าดีก็ถือว่ามันผ่านพ้นไปแล้วก็ถือว่าดีแล้วกัน เฮ้ยโคตรเท่เลยฟิลเตอร์นี้ ช่วงนี้หน้าเป็นผด มาอวดผมใหม่เหรอวันนี้พี่เซฟมาไลฟ์ใช่ครับ สวัสดีครับ ไอ้ปั้น เนี่ยดูเดเป็นผื่นที่หน้า แต่งหน้าแล้วเป็นผื่น สอบดีมาก <laughs> สอบดีมาก ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ทำได้ครับทำได้อย่าปั่นครับคุณนั่นแหละครับคุณไม่หนุนอย่าปั่นอย่าปั่นขอร้อง หนุนเล่นเกมเปล่า ไม่ได้เล่นนาน ปวดหัวทุกคนมันปวดตรงเนี้ย เฮ้ยเพื่อน ไปหนึ่ง <laughs> ปันจันยังอยู่เปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ อาทิตย์หน้าสอบแล้วพี่อวยพรหน่อย น้องเป็นหวัดหรือเปล่าไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น แต่ปวดหัวทุกคน เซฟขึ้นเทรนด้วยเห็นหรือยัง อ๋อเห็นแล้วครับเมื่อกี้แบบไปดูอยู่ <laughs> ขึ้น มันขึ้นได้ไงก่อน อยากกินไส้อั่ว สั่งได้ครับ หายใจไม่ออกหรอหายใจออกครับแต่ แอร์มันแอบเย็นเหมือนกัน ขอกำลังใจขอกำลังใจหน่อยสู้ครับ ก็ขอให้สอบ ให้ได้ครับ ไปนอนครับ ไล่เฉย แต่ตาก็ลาแล้วเนี่ย ดูผอมลงเหรอ ใช่ช่วงนี้ผมไม่ได้ ฟิตเนสเลยก็ น้ำหนักลงก็ตามสภาพ กระเป๋าหน้า ไม่ได้ตั้งสวิงไว้อะ จะเก็บโปรเจกต์วันไหนเหรอครับ เดี๋ยวไปครับสักวันหนึ่งเดี๋ยวขอหาวันว่างก่อนเพราะก็มีถ่ายนู่นถ่ายนี่อยู่ช่วงนี้ สบายดีครับ ปวดหัวนิดหน่อย สู้ๆครับใครที่ใกล้สอบนะครับ ส่วนใครที่สอบเสร็จแล้วก็ <laughs> ยินดีด้วยครับคุณ เรามาถูกทางแล้ว เดี๋ยวไปกันนะครับ ไว้ว่างๆจะกลับมาใหม่นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตั้งใจสอบล่ะ